ล็อคฝาท้าย isuzu นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับสองพันยี่สิบสองนะ กดล็อกนะครับ กดล็อก อ่าแบบมือเปิดฟรีนะครับ มีกล่องกันไฟย้อนกลับนะครับ คันที่สองนะครับ อ่าอมตะนคร ชลบุรีนะครับ ตัวเมืองชลบุรีเนาะ อ่า ก็คันที่สองคันแรกป้ายแดงนะครับ สีเทาคันนั้นนะ นะครับ ล็อคฝาท้ายตัวนี้ก็ตัว Z เหมือนกันนะครับ ก็ถอดสายก่อนเหมือนเดิมนะครับ อ่าถอดสายในรูนะครับ เข้ารูเอ่อดึงฝากระโปรง สอดเข้าไปให้จนเอ่อพ้นกระดูกงูเลยให้กระดูกงูหนีบนะ อ๋อ เทคนิคก็เหมือนเดิมนะครับ เทคนิคเนาะ โยนรอบหลังตัวนั้นนะครับ อ่าเข้ารอบหลัง มันจะได้ง่ายนะครับ เวลาเรา ดึงสายลงไปเนาะ ให้มันออกนอก แป๊บเบรกนะครับ ออกนอกแป๊บเบรกนะ เก็บสายช่องนี้เสร็จแล้วก็เชื่อมกล่องกันไฟย้อนกลับนะครับ แล้วค่อยไปเก็บสายช่วงล่างนะครับ อันนี้เป็นเป็นพื้นที่แคบเนาะ เชื่อมบัตรจีทุกจุดนะครับ เชื่อมแบบ ตะกั่วเข้าเนื้อใส่ไฟเลยนะ ที่เราเชื่อมนะครับ เป็นสีขาวเลยนะครับ ตะกั่วเข้าทุกจุดเลยนะครับ อ่าขาวขาวนี่คือตะกั่วเข้าเลยนะครับ ฟิวนะครับเราก็เสียบฟิวแถบให้อย่างนี้นะครับ ถอดตัวเดิมออกนะก็เสียบเข้านะครับ เสียบเข้าตรงรูรูฟิวนะครับ นะครับเราก็ใส่ฟิวแถบให้เรียบร้อยเนาะ ใส่ฟิวแถบนะครับยัดปิดรูนะครับ ปิดจุกนะครับ งานกล่องกันไฟย้อนกลับเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัดคลิปบรรทายออกให้เนาะ ระบบไฟด้านหน้าเราก็ทำเสร็จหมดแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะถอดมือเปิดออกมาทำก่อนนะครับ ติดตั้งก่อนเนาะ อ่านี่คือเสร็จแล้วนะครับ ไม่มุดสอดสายอะไรเสร็จหมดแล้วนะ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็มาถ่ายตอนติดตั้งก่อนเลยนะครับ อันนี้ครับก็ใส่สปริงนะครับ เจาะเจาะรูใส่สปริงตรงนี้เนาะ พอยึดเรียบร้อยนะครับ ก็ mark ติดตั้งรอติดตั้งก่อนนะครับ ตัดบ่าออกนะครับ แล้วก็ติดตั้งกรใส่เนาะ ก็ตัดนี่นะครับบ่านะครับ บ่าออกเนาะ วางกรนะครับ ต่อให้มันพ้นอย่างนี้นะครับ เปิดอย่างนี้ได้เนาะ ครับก็สบายเก็บนะครับ อย่าให้มันคมนะ เก็บขอบนะครับ หนีบล่างออกนะครับชายล่างเนาะ เพื่อไม่ให้หัวน็อตติดนะครับ แต่งบาร์ให้เรียบมันจะสวยนะครับ อ่า อ่าครับเรียบจะสวยเลย ก็วางกรแล้วก็ mark จุดนะครับแล้วก็นำศูนย์แทงเนาะ นำศูนย์แทงตามที่เรา mark ไว้นะครับ นะครับเรา mark ไว้อย่างนี้เนาะ เอียงเอียงนิดนึงนะครับไม่ต้องเอียงเยอะเนาะ ครับก็ดอกสว่านดอกเล็กนะครับ นำก่อนนะครับ นำร่องเนาะ ดอกเล็กนำนะครับ ก็ดอกซับเกียว เอ็ม สี่ ครับเกียว เอ็ม สี่ ดอกนี้ก็มีขายนะครับใครอยากซื้อไปติดตั้งเองนะ อ่าหนึ่งดอกห้าดอกสิบดอกครับขายหมดนะครับดอกนี้เนาะ เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ตาบเกลียว เอ็ม สี่ ดอกเจาะรับเกลียวในตัวนะครับนี่ครับต่อไปเก็บให้เรียบนะครับด้านบนเลยแล้วก็วางกรนะครับ ข้างกรน็อต เอ็ม สี่ ครับเป็นน็อตสแตนเลสเหมือนกันเนาะน็อตสแตนเลส เอ็ม สี่ ครับ ใส่แหวนกันคายแหวนอีแปะนะครับ ตัวกรนะครับมาของเราจะมีบาร์โอบนะแตกต่างที่อื่นนะครับมีบาร์โอบนะครับไม่โยกเยกแน่นอนแข็งแรงนะครับฐานทำเหล็กหนาสามมิลนะครับมานะครับ สไลด์เข้าสไลด์ออกนะครับเวลาใช้งานจริงมันสไลด์แค่นี้เองนะครับปึ๊บปึ๊บ แค่นี้เองนะครับไม่ได้สไลด์เยอะเนาะไม่ต้องแบบสุดร่องนะครับ อ่า ที่เราทำร่องยาวคือไม่ให้มันชนนะครับถ้าร่องตื้นปุ๊บชนตึกตึกเสียงมันจะดังเนาะ อ่าน็อตสเตนเลสผู้เมียนะครับล็อกให้สองจุดเลยแล้วก็ตับเกลียวให้ด้วยนะครับ ก็มีแหวนกันคายแหวนอีแปะนะครับ เป็นน็อตสเตนเลส เอ็ม สี่ เนาะอ่าเรามาติดตั้งกันนะครับอ่าแล้วก็ติดกันลายนะครับเดี๋ยวขั้นต่อไปผมจะติดกันลายให้หมดเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ติดกรเสร็จนะครับแล้วก็มาติดติดตั้งใส่ ฝาท้ายรถเลยนะครับ ก็ขันเล็งรูข้างล่างนะครับให้มันตรงเนาะ ตรงรอยเก่ามันนะครับ ขันไม่ต้องแน่นนะครับตึงๆมือพอนะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ เหล็กรูเนาะแบบนี้แล้วก็นำศูนย์นะครับนำศูนย์แทง นำศูนย์แทงนะครับ ก็เจาะเนาะ อ่าเอาอะไรมาลองด้วยนะครับ เพราะว่าตอนหลังเราก็จะดูดฝุ่นให้อีก ครั้งหนึ่งนะครับ อ่านี่ก็ตรงนี้ก็อย่างนี้นะครับดึงมาอย่างนี้เลย ตัดเศษออกเนาะ ใส่ตัวนี้ก็ ยัดยัดใส่เลยนะครับอ่ากระดูกงูเนาะเพราะว่ากระดูกงูเดิมรถมันมีรอยผ่าแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ยัดยัดสายไฟใส่เนาะให้มันเนียนที่สุดนะครับ อ่าตรงนี้เราก็เทปดำ พันๆนะครับเพื่อให้มันเป็นเส้นเดียวกันนะครับอ่ายัดยัดใส่เลย ไม่ยากนะครับตรงนี้ถ้ายัดใส่ดีๆมันก็จะเนียนเลยนะครับให้สายไฟนอนเป็นแนวเดียวกันเนาะ ครับก็หันลงล่างนะครับแล้วก็หันเข้าหาตัวรถเนาะเห็นไหมมันจะเป็นเดือยออกมาเนี่ย
เอาอีกบ่
ปึ๊บอย่างนี้ครับ อ่า
วิบากมียาก
จะล็อกเข้าล็อกมาเลยนะครับ อ่า
เอาบ่ได้กินเลี้ยง
อ่าเข้าล็อกมาเลยแล้วก็ยัดเข้านะครับ
กินเหมือนเลย
อ่าเข้าล็อกก็คือจะเนียนเลยนะครับเข้าล็อกเนาะ แล้วสอดสายนี่เข้ามาข้างในนะครับ เอาร้อยกระดูกงูอีกชั้นหนึ่งนะครับคือว่าใส่ให้ทุกจุดเลยนะกระดูกงู
เอาก็นี่พันหนึ่งนี่ตั้งมือนี่พันหนึ่ง
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับใส่แต่เดือยตรงนี้จะอยู่ด้านบนนะหันขึ้นด้านบน
ว่า ไปซื้อลอตเตอรี่นี่ค่าลอตเตอรี่เป็นเรียบร้อย
อ่ะ
พันเก้า เรื่องพันสองตัว พันสองก็ซื้อเขากิน เออ ก็ซื้อเขากินสองร้อยเมื่อวาน แต่มึง
อ่ะนี่ครับ
พาไปไปเกี่ยวรถมึงใจเขาเอง
อ่าเรียบร้อยนะแล้วก็ใส่ตรงนี้ก็ใส่เลยนะ
มันบริยากกูสัก
นี้เป็นอ่าที่มันทายแล้วเนาะมันจะมีล็อกมันอยู่แล้วนะอ่านี่ก็เนียนๆเลยเห็นไหมเดิมๆเลยเนาะ
เอาก็เสร็จมันมันไหนมันละลาย
โอ้แห้งเลยครับนี่ แก๊สแบบแก๊สก็มีแบบแบตอันนี้เป็นแบบแบต นะครับละลายเขาเนื้อตะกั่วดีเลยนะ
แบบนี้ก็มีผมเคยเห็นแต่เกิด
เต็มใจไป
แมลงเคยเห็นแต่ใส่ไฟ
นิดหน่อยเป็นพันเลยนิดหน่อย
เนี่ย
นี่นะครับ เห็นเป็นระบบสัมผัสเนี่ย ให้มันห่อนนะ
ใส่แก๊สบ่
เอออันนี้แบตครับ
ใส่ ของรถบ่
นี่นครับ ถ้าใส่ถ้าใส่หางปลานี่มันยังมีแบบสิทธิ์แบบว่ารถแหกมีสิทธิ์ไหลออกเลยพวกหางปลานะ ถ้ามันเสียบมันอย่างนั้นเลย แต่ท่อหดนี่แบบเชื่อมตะกั่วเขานี่แน่นเลยอ่าต่อสายไฟเสร็จแล้วก็มา ดูดฝุ่นนะครับดูดฝุ่นเก็บรายละเอียดให้นะครับแบบทุกจุดเลยนะครับอ่าดูดฝุ่นเก็บขี้เหล็กขี้อะไรนะครับเผื่อมันหล่นลงไปเนาะ สไลด์นะครับมากด ปลดล็อกนะครับกลอนสไลด์ออกมานะครับมามือเปิดทำงานนะครับ อ่าเสียงไม่ดังนะครับเสียงนิ่มๆเลยเนาะกดล็อกนะครับมือกลอนสไลด์เข้ามือเปิดไม่ทำงานนะครับอ่าหลักการทำงานก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าอาจจะบีเรียบร้อยนะครับอ่ารอประกอบ ตัวนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดนะครับว่าเราลืมอะไรไหมเนาะเช็คให้ทุกจุดน็อตเนิร์ดให้แน่นหมดนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ ปิดฝาก็ test ระบบเป็นงานเสร็จสิ้นนะครับ รอยครับแล้วก็รอกันรอยด้วยเนาะ นี่เสร็จแล้วนะครับ เสร็จส่งงานเรียบร้อย ก็เดี๋ยวถ่ายรีวิวก็เสร็จนะครับ ล็อคฝาท้าย isuzu นะครับตัวนี้เป็นตัว Z นะครับสองพันยี่สิบสองนะ กดล็อกนะครับกดล็อก อ่าแบบมือเปิดฟรีนะครับมีกล่องกันไฟย้อนกลับครับ อันนี้ก็มานอกสถานที่ครับตัวเมืองชลบุรี ลองเปิดดูนะครับ อ่า มือเปิดฟรีนะมือเปิดอ่อนนะ อ่า ฝาท้าย isuzu นะครับตัวนี้เป็นตัว Z สองพันยี่สิบสองนะครับนี้เรามานอกสถานที่นะครับตัวเมืองชลบุรี อ่าขากลับก็ประมาณนี้นะครับขนของขึ้นรถเนาะ ส่วนใครอยากซื้อแบบเป็นชุดไปติดตั้งเองก็มีนะครับ add ไลน์ตามเบอร์โทร ด้านบนนะครับซ้ายมือเลยนะใน Lazada Shopee ก็มีนะครับ add ไลน์ไปเลยครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ Shopee Lazada ให้นะครับถ้าอยากเก็บปลายทางนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ